เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทอดทิ้งสาวให้ว้าวุ่น หัวใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่ลืมสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น ออกมาเดินเล่น ที่เดิม เห็นดอกไม้ป่ามันสวยดีก็เลยถ่ายรูปมาให้ดู เป็นวิว ที่ไม่เบื่อนะคะ ดูได้ตลอด ตอนนี้ก็คือ เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ของสวิตเซอร์แลนด์ยังมีแดดอยู่อากาศไม่หนาวนะคะ ก็อันนี้คือท้องฟ้า ยามเย็นอย่างที่บอกนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเหมือนเดิมค่ะ สาวตุ้มบ้านตำแยค่ะ